ต่อมาเรามาดูข้อสุดท้ายกันครับ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ โจทย์บอกว่าจงหาแรง F ที่มากที่สุดครับที่กระทำต่อมวล 25 กิโลกรัมแล้วยังทำให้มวลนี้ยังอยู่นิ่งได้ ก่อนอื่นแน่นอนถ้าเกิด ใครทำอะไรไม่ได้นะครับ ในเรื่องแรงนะครับ อยากให้ทำไงครับ เขียน free body diagram นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองเขียน free body diagram นิดนึงนะครับ อย่างในข้อนี้มันก็จะมี แรงเป็นอะไรครับ mg sin เซตาคือ sin 37 องศา mg cos เซตาทิศตั้งฉากกับพื้นเอียงใช่ไหมครับ คำนวณนิดนึงครับ mg m ในข้อนี้เป็น 25 g เป็น 10 sin 37 เป็น3ส่วน5คิดออกมาเป็น 150 นิวตัน mg cos เซตาเป็น 25 คูณ g คือ 10 คูณ cos 37 คือ4ส่วน5เป็น 200 นิวตันนั่นเอง มีแรงอะไรข้ามต่อมันอีกครับ มีแรง N ตั้งฉากกับพื้นเอียงใช่ไหมอย่างนี้ แล้วก็มีแรงอะไรกระทำต่อมันอีกครับ มีแรงอะไรกระทำต่อมันอีก มีแรง F ในทิศขนานพื้นเอียงใช่ไหมครบยังเอ่ย ก็คือมีแรงที่โลกดึงมัน มีแรงที่พื้นดันมัน แล้วก็มีแรงที่คนไปดึงมัน โอเคไหมเป็นแรง F ครบแล้ว โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น เอ้ย ยังไม่ครบสิ มันมีแรงอะไรอีก แรงที่พื้นไปฝืดมันถูกไหมพื้นไปขูดมัน ก็คือมีแรงเสียดทานใช่ไหมซึ่งถามว่าแรงเสียดทานจะไปทางไหนอันนี้สำคัญมากนะครับ แรงเสียดทานจะไปทางไหน ถ้าสมมติ เราลองนึกดูนะครับ ถ้าสมมติ มีมวลอันหนึ่ง นี้ใช่ไหม ถ้าสมมตินะ ถ้าสมมติพี่ไม่ออกแรงอะไรเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ วัตถุมันก็จะถลายลงถูกไหม มันก็จะถลายลงไป ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพี่ออกแรงดึงครับ ออกแรงดึงมัน ถ้าสมมติว่าพื้นมันฝืดอยู่แล้วนะ พื้นมันฝืดอยู่แล้ว แต่มันฝืดไม่พอที่จะทำให้มวลเนี้ยมันอยู่นิ่งได้ มันก็จะถลายลงใช่ไหมมันก็จะถลายลง ถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าพื้นมันฝืด แต่พี่ออกแรงดึงช่วยมันดึงมันนิดนึง เหมือนช่วยเสริมแรงฝืดในทิศขึ้นอ่ะ วัตถุมันก็จะอยู่นิ่งได้ อันนี้คือ F ที่น้อยที่สุดที่ทำให้วัตถุอยู่นิ่งได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นณตำแหน่งที่ พูดง่ายๆคือถ้าโจทย์ในข้อนี้มันจะทริกกี้นิดนึง ถ้าโจทย์หา F น้อยสุดเนี่ย ถ้าหา F น้อยสุดนะครับ ถ้าหา F น้อยสุดเนี่ย พูดง่ายๆคือ หา F น้อยสุดที่ไปดึงดังกันไว้เนี่ย แรงเสียดทานเนี่ยมันจะมีทิศไหนครับ มันจะมีทิศขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดหา F น้อยสุดนะ แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นมันจะเป็นทิศขึ้น เพราะว่าอะไรครับ วัตถุจะพยายามเคลื่อนที่ลงอยู่ วัตถุเนี่ยอยากจะลง แต่มีแรง จากคนเนี่ย คอยดึงไว้ อันนี้คือ F น้อยสุดที่คนจะต้องออกแรงดึง คือแบบว่าออกแรงนิดนึงเพื่อช่วยแรงเสียดทานที่ตอนแรกเนี่ยมันมีอยู่แล้ว โอเคป่ะ มันจะพยายามไปทางทิศขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า พี่ออกแรงดันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เยอะๆๆๆๆๆๆมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้เป็น mg sin อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าพี่ออกแรงเยอะเกินไป แรงเสียดทานคราวนี้มันจะเริ่มกลับทิศแล้วครับ ก็คือณตำแหน่งที่เราออกแรง เยอะขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแรงเสียดทานมันจะเหมือนกับว่ามวลเนี่ยมันจะเริ่มเคลื่อนที่ขึ้นแทนละ คือมันจะมีแรง mg sin เนี่ยทิศลงเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันจะมีทิศลงละ โอเคปะ แล้วก็ F เนี่ยก็จะเป็น F มากสุดที่เกิดขึ้นนะตำแหน่งที่มันเริ่มจะเคลื่อนที่ละ คือถ้าเกิดออกแรงสมมุตินะ ออกแรงมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นละ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานณตำแหน่งที่มันจะเคลื่อนที่ขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแรงเสียดทาน ที่มากที่สุด โอเคปะแรงเสียดทานที่มากที่สุดที่เกิดขึ้น ขอโทษครับ F ที่มากที่สุดที่กระทำต่อมวลเนี้ย ได้แล้ววัตถุยังอยู่นิ่งได้ ณตำแหน่งนั้นเนี่ยแรงเสียดทานเนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดจะเป็น Fs max แล้วก็จะมีทิศเฉียงลง โอเคปะเพราะวัตถุกำลังจะเคลื่อนที่ขึ้น โอเคไหมคือข้อเนี้ย ต้องระวังนิดนึงก็คือข้อเนี้ยถ้าเกิดน้องเขียนแรงผิดพูดง่ายๆคืออย่างในข้อเนี้ยถ้าจะหาแรงมากสุดเนี่ยวัตถุเนี่ยจะพยายามเคลื่อนที่ขึ้น ถ้าเกิดหาแรงน้อยสุดเนี่ยวัตถุเนี่ยจะเคลื่อนที่ลงโอเคปะที่ยังรั้งมันไว้ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าหาแรงมากสุด แสดงว่าดึงถึงค่าไหนเนี่ยแล้วมันจะเริ่มเคลื่อนที่ละ เคลื่อนที่ขึ้นโอเคปะตามแรงฉุด เพราะฉะนั้นอย่างในข้อนี้ก็คือ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานเนี่ยมันก็ต้องมีทิศลงขอโทษที เพราะวัตถุพยายามจะเคลื่อนที่ขึ้น โอเคไหมก็ต้องเคลื่อนที่ลง อันนี้เป็น F โอเคปะ อย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดเรามาเขียน free body diagram เราเขียนครบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องลองดูตามแกนตั้งฉากพื้นเอียง น้องจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่าแรงมันต้องสมดุลกันใช่ไหม เพราะว่ามันสมดุลตามแนวตั้งฉากพื้นเอียงถูกไหม แรงมันจะหักล้างกัน นั่นก็คือ N เท่ากับ mg cos 37 หรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ 200 นิวตัน ส่วนแนวขนานพื้นเอียง มันจะเป็นไงครับ มันจะได้ว่า F ขึ้นกับ F ลงต้องเป็นไงครับ เท่ากัน เพราะว่ามันเป็นไง มันสมดุล เพราะว่ามันวัตถุมันยังอยู่นิ่งอยู่ถูกปะวัตถุมันยังอยู่นิ่งอยู่ แต่มันแค่เกือบจะเคลื่อนที่ มันจะเกือบจะเคลื่อนที่ทางไหนครับ ขึ้นถูกปะเพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไรครับ น้องก็รวมแรงเลย แรงขึ้นมีอะไรบ้างครับ มีแรง F ถูกไหม กำ เนี่ยนะฮะ คือ อุปกรณ์ที่พี่เขียนเนี่ยมันชอบแบบเบอร์เบอร์อย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเบอร์เบอร์นิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าน้องคนไหนจดไม่ทันลองย้อนวิดีโอกลับไปจดใหม่นิดนึงนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้เป็นแรง F อย่างนี้เนาะ แล้วมันก็จะมีแรง F ลงอย่างนี้เนาะ พี่เขียนใหม่นิดนึง เพราะนั้นตั้งฉากพื้นเอียง เป็นเท่าไหร่นะครับ เป็น N เท่ากับ mg cos 37 ก็คือ 200 นิวตัน ถ้าเกิดขนานพื้นเอียงเป็นเท่าไหร่ครับ แรงขึ้นเท่ากับแรงรวมขึ้นเท่ากับแรงรวมลงใช่ไหมครับ หรือจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับแรงขึ้นมี F ใช่ไหมครับ อย่างเดียว แรงลงมี F เล็กคือแรงเสียดทานกับ mg sin ใช่ไหม ก็เป็น F เล็กบวก mg sin 37 ซึ่ง F เล็กในขณะที่มันจะขยับพอดี F เล็กจะเป็นเท่าไหร่ครับ จะมีค่าเท่ากับเกือบจะขยับใช่ไหม เกือบขยับ มันจะเป็น F จะมีค่าเท่ากับ Fs max หรือเท่ากับ mu s คูณกับ n นั่นเอง ซึ่ง mu s คือเท่าไหร่ครับ mu s คือ 0.5 ใช่ไหมโจทย์บอกมาในข้อนี้ mu n คือ ขอโทษครับ n คือ 200 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า F ในที่นี้ก็จะเป็น 100 นิวตันนะคะณเวลาที่มันจะขยับพอดี เพราะฉะนั้นเราก็แทนเป็น 100 บวกกับ mg sin คือ 150 เพราะฉะนั้น F ก็คือ 250 นิวตันนั่นเอง คือแรงที่มากที่สุดที่จะเกิดขึ้น ขอโทษครับ แรงที่มากที่สุดที่กระทำต่อวัตถุนี้ได้แล้วมันยังอยู่นิ่งได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยที่พี่มีรูปภาพ concept ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราลองไปทบทวนดูเนาะลองไปจดดู โอเคมั้เนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง เพราะนั้นสรุปสุดท้ายนิดนึง ถ้าสมมติว่ามันเกือบจะขึ้น มันถ้าอันนี้คือ F น้อยสุด F น้อยสุดที่เกิดขึ้น แรงเสียดทานมันจะเป็นไงครับ แสดงว่า F น้อยสุดวัตถุอยากจะลง แรงเสียดทานต้องมีทิศขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่า F มากสุดที่กระทำต่อวัตถุนี้แล้วมันยังอยู่นิ่งได้ แสดงว่าณตำแหน่งนั้นวัตถุมันอยากจะขึ้นแล้วแหละ มันอยากจะขึ้นแล้ว แรงเสียดทานก็เลยต้องมีทิศลงนั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะพี่ฝาก concept ไว้ประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้จัดเต็มมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงลองไปทบทวนดูนะครับ ก็ไว้พบกัน concept ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ